กินแอะ
กินอันเลย
กินมือมาก่อนแล้วก็กินแปากมา
กินอย่าง
แล้วแต่
ปูนี่
แล้ว ปากแตกแขว่งแล้วก็ตัวนี้เอากิน
กินปู
ปูดิบ
ปูเดฟไหมฮะ
ครับ
แม่นบ่
แม่นครับ
จูลุงกา
ระจูครับ
ลำมา
ลำลำลำครับ
ลำน้ำลำไหมนี่ ลูกชิ้นนี่อย่างไร
ลูกชิ้นแปลกครับ
บ่กินมันไหม แม่ให้กินมัน
กินได้วันเดียวเลย
บ่ ยังกินได้วันเดียวอ่ะ
ไม่เคยกิน
ไม่นะ
ครับ
บ่จิ้มน้ำจิ้มอันนี้บ่เผ็ดนี่ เนี่ย
เผ็ดครับ
เผ็ดนี่
ไม่เผ็ด น้อย
มันเผ็ดน้อยหนึ่ง
ครับ
กะ เออล่วง แต่งสองแกนเลย ลำบ่
ลำครับ
หันชัดมาใส่แว่นนี่หันชัดมา หันทีมาหันทีเลยบ่2 กรัม ลุงกินทั้งนั้น2 กรัมบ่ โอ้สอง ปึ๊บ เผ็ดอ่ะ
อะไรอ่ะ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนี่บ่
ครับ
น้ำจิ้มนี่มันจะเผ็ดหรอ
บ่
ครับ
เนี่ยก้อย ก้อยอันนั้น โอ้ยกินเบียร์ดีกว่ากินไป กินเบียร์กับลุงมา
กินมาได้
กินไปได้ครับอย่างกินไปได้แล้วอ่อนอยู่บ่ สามลูกเลยแม่ เน็ตตรงนั้นเนาะถ่ายรูปก่อน ยกมือ2 นิ้ว แชะเอ้ยยิ้มหวานเอ้ยปอถ่ายเราเรียบร้อย กินเบียร์กันกินเบียร์ก่อนกินเบียร์ก่อน
ลองจิ้มอันนี้สองลูกก็มาจิ้ม
ไหนจิ้มอยู่ไหนจิ้มนี่สองลูกบ่ นี่ ไอ้ก็อร่อยไหม อร่อยอร่อยจี้บ่
จิ้มเนี่ย
จิ้มไหน นี่
อร่อยครับ
อร่อยป่ะครับ น้ำจิ้มอย่างเนี้ย น้ำจิ้มหวานนี่ หวาน
จิ้มไก่
น้ำจิ้มอย่างก็
น้ำจิ้มหวานแล้วก็น้ำจิ้มไก่
น้ำจิ้มไก่
จิ้มมันอย่างก็ได้เนี่ย
บ่จิ้มอย่างก็ได้ลำหมดบ่
จิ้มลูกชิ้น
ลูกจีน
จิ้มอย่างก็ได้
กินอย่างก็ได้
แล้วก็ เจ๊ไก่อย่างก็ได้
ไก่ตัว
ก็เจ๊
เจียง
แล้วก็
เกี้ยวเป็นแมงหมดนะ บอกแปรงฟันคือ กินข้าวแล้วบอกแปรงฟันนะเกี้ยวเป็นแมงนะล่ะ
จะกินอมตึงวัน
ฮะ
กินอมตึงวัน
ไข่ลูกอมหนึ่งวัน
ได้
ได้กินลูกอมหนึ่งวันเลย
ครับ
ใครให้กิน
กินคนเดียว
กินคนเดียว แม่บดาบอก ฮะ
บ่ด่าครับ
เยี่ยงบดาแม่ด่าก้าได้ดื้อก้า ฮะ ดื้อวะ ต่อไปจะกินเห็นปะ คือเป็นแมงแล้วเนี่ย เลิกกินได้ปะ
ครับ
ฮะ
โอเคครับ
แต่นี่
เนี่ย
นะ ไหนเอานะกะเคี้ยวเป็นแมงนั่นกะ
แล้วเราไปเตะเขาเจ็บเลย
บอก ต่อไปจะกินเห็นไหมลูกอม
มากินแล้วครับ
แต่ว่า
เตะครับ
สัญญานะ
ครับ
สัญญาเนี่ยได้สัญญายกมือสัญญาเนาะลูกเสือ ลูกเสือลูกเสือโชกินิ้วเป็นลูกเสือยังเนาะอันนี้ก้อยสัญญาอันนี้ก้อยสัญญาสัญญา บักกินลูกอมมานะ
ครับ
โอเค ถ้ากินแหมนี่ลุงเจอตบปากแตกกันนะ
ครับ
<laughs> ถ้ากินปุ๊บของผีหลอก เอาป่ะ ห้ามกินนะถ้ากินของผีหลอก โอเคป่ะ
ครับ
เออโดนผีหลอกแน่ถ้ากินแหม ลำ